แค่เห็นครั้งแรกอะสกายก็รักแล้ว
สวัสดีครับกัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ที่จะขออนุญาตคุยก็คือเรื่องของ ทุกวันนี้ โลกโซเชียลระบบออนไลน์ แทรกซึมไปทุก มุมโลกครับ เพราะฉะนั้น ฝากทุกท่านด้วยความเคารพจริงๆครับ ด้วยความรัก ปรารถนาดี เราเชื่ออะไรง่ายๆไม่ได้เลยครับ โลกออนไลน์ จะบอกว่าโลกหลอกลวงก็ไม่ผิดนะครับ ทุกตัวที่เข้ามาในระบบออนไลน์ไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้น ต้องฟังหูไว้หู ต้องเอา50หารครับไม่ใช่เอา5หารนะครับ เพราะว่า ผู้พูดนี่ เมื่อ โดนไปแล้วก็ไม่อยากให้ คนที่เรารักเคารพ คนไทยด้วยกัน ได้เจ็บช้ำเจ็บตัว อย่างผู้พูดครับ เพราะฉะนั้นท่านดูคลิปนี้แล้วช่วยกรุณาบอกต่อด้วยนะครับ ไม่เฉพาะ ที่ให้ดูนี้นะครับไทยเดลี่อะไรเนี่ย อันนี้ ลงทุน188 บาท อ่านข่าวทำแทบตายครับได้วันละ10 บาท ได้ไหมได้ครับแต่ว่าไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มที่เรามาเสียเวลามานั่งทำพวกนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายอย่างครับ มีตัวที่เข้ามาบอกว่าเครื่องมือถือของเรากำลังจะเป็นนู่นเป็นนี่ นี่ก็หลอกขายสินค้าอีกแล้วครับ อะไรจะเกิดก็ให้เกิดนะครับพังก็พังไป ต้องคิดอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่าเครื่องเขาก็มีวิธี ที่จะขจัดขยะออกอยู่แล้ว เครื่องแต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเราไป เป็นห่วงเครื่องของเรามากเห็นตัวนี้เข้ามา นี่ครับผมบอกว่าเชื่อเจ็บตัวเจ็บใจนะครับ เจ็บตัวเจ็บใจเสียเงินเสียใจ อันนี้สำคัญเลยครับ เพราะฉะนั้นโลกออนไลน์นี่เข้าไปยุ่งเกี่ยวมากไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยความเคารพจริงๆนะครับไม่รัก ไม่ปรารถนาดี ไม่ลงคลิปนี้ กราบเรียนทุกท่านครับ เห็นไหมครับมีบอกว่าได้เงินได้ทองโน่นนี่ ได้ไหมได้ครับ แต่ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มเสียจริงๆต้องศึกษาให้ละเอียดนิดหนึ่งครับไม่งั้นเรามาทุกข์ใจเสียใจ เสียเวลาด้วยครับ สำคัญตรงนี้ อยากจะพูดแรงๆว่าสัจจะไม่มีในหมู่จุดๆๆนะครับ คนทุจริต จะ ไม่สุจริตครับ อันนี้เป็นเบอร์ของผมนะครับ 0895835866 ขอบพระคุณครับ ธรรมสวัสดีครับ